Topologie เป็นแบรนด์กระเป๋านะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก culture rock climbing นะครับผสมผสานความ functional กับความสวยเข้าด้วยกันนะครับและนอกจากนั้นแล้วก็ลูกค้าสามารถ mix and match กระเป๋าของตัวเองได้โดยการเลือกสายหลายแบบกับกระเป๋าหลายทรงครับสามไอเทมของ Topologie ที่อยากแนะนำนะครับใบแรกเป็นใบยอดนิยมนะครับขายดีตลอดกาล Bottle Sacoche ใส่ขวดน้ำได้นะครับแล้วก็ใส่ได้ทุกอย่างครบกับ everyday lifestyle นะครับมือถือกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็ใบที่2นะครับใบใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกนะครับเป็นเรียกว่า mobility sacoche ตัวนี้ใช้หนีบกับจักรยานได้เทรนด์จักรยานมาแรง อันนี้ก็ไปคู่กับคุณได้นะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับใส่ iPad ใส่แล็ปท็อปได้ใส่ปากกาครบสำหรับไลฟ์สไตล์ออฟฟิศครับพบกับ Topologie ได้ที่ Topologie สาขา Central World นะครับ Mega บางนา Central ลาดพร้าว Paragon แล้วก็ Corner ที่ร้านซุป M Sphere ครับ